สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวปรีรุ่นรากหญ้ากันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็พอดีมีลูกค้ายิงคำถามกันเข้ามานะครับว่าอยากได้ยินกับตู้เบสที่มันเป็นชุดกลางแจ้งนะครับ ก็พอดีที่บ้านผมก็ใช้ตู้ สิบแปด นิ้วอยู่นะ แต่ว่าตู้กับดอกมันไม่แมทกันนะครับ ดอกเนี่ยมันกินสเปคสูงนะครับ คือต้องเป็นตู้อ่าเป็นตู้หน้าปิดนะครับ แต่ว่าผมนำมาใส่ตู้หน้าเปิดนะครับ ซึ่งความถี่มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าปรีตัวเนี้ยจะช่วยให้เบสมันแน่นได้ไหมนะครับ กลางผมยังใช้เป็นของรถยนต์นะครับ power ก็เป็นของรถยนต์นะครับ แต่ว่าตัวซับเนี่ยใช้ power บ้านเลยนะครับเห็นไฟแดงๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูตู้นะครับ ก็เป็นตู้เก่าแล้วนะครับ เป็นตู้ Nexo นะนะครับ ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ผมนั่งตรงกลางนะครับ ไม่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 เดินไปไหนนะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ รบกวนลูกค้าใส่หูฟังด้วยนะครับ
โอ้ คู่มัน
อันนี้ยังไม่เปิดเบสนะ
คู่หมา
เฉพาะเสียงกลาง
ยต้องกลายกลับมาลา
ตู้นี้ตู้เดียวแปดหกสี่ นะครับ ปรีตัวนี้นะครับ
ลังแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจสิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวช
อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเปิดซับดูนะครับ
บวชใจ แท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไรเยอะไม่อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา
ความถี่นุ่มๆสุดนะครับ
ให้เฝ้ารอว่าอาจวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้าง
ดึงความถี่ขึ้นไปอีกนะครับ
สร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันต้องพอ
หัวกระเดื่องจะแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็โลกมันจะหนักขึ้นนะครับ
จะ ไม่ขอฟันทางเลิกร่างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลากฐานเป็นนางใหม่
สำหรับคนที่ชอบเบสสายนะครับ เปิดขึ้นไปอีกนะครับ เบสสายจะมาเยอะเลย
เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคร่ำช้ำเรือดี
แต่สำหรับผมผมชอบเบสนุ่มๆแน่นๆนะครับ
ต้องอกหัก รักสลาย
อ่าผมจะชอบอยู่ประมาณนี้นะครับ กลางแหลมก็โอเคแล้วนะครับ
ต้องอกหักรักสลายไม่กลับมาหญิงคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้า รอให้มนมองมัวชั่วชีวิต เหมือนชาตินี้ บาปนำ ช้ำใจ โอ้คู่มันคู่ไม้ ต้องไกล กลับมาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจสิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนเนื้อสึกมา ก่อนทิ้งสลัดตัดอะไรเออไม่เอา
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรีรุ่นรากหญ้านะ ผมถอดไฟออกนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นปรีที่ผมใช้งานเองนะครับ ก็ผมถอดไฟออกนะ ตัวนี้นะครับผมตอนแรกว่าจะใส่ไฟเป็นสีไอ้บลูนะ ทีนี้หลอดมันหมดนะครับ ก็เลยใส่ลูกค้าไปหมดเลยของตัวเองเลยไม่ได้ใส่นะครับ อ่าจะเห็นว่าปรีไม่ได้ติดนะครับ ไฟอยู่ตอนนี้ อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวมาขายของกันนิดหนึ่งนะครับ ปรีราคาอยู่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีบริการอ่าโอนเงินเนี่ยผมจะส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ ผมก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ ปรีของผมนะมีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับ ลูกค้าใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับ ช่วงไหนมีปัญหานะครับ โทรเข้ามาหาผมก่อนนะครับ แล้วก็สอบถามปัญหาว่าลูกค้าแก้เองไม่ได้นะครับ ส่งกลับมาผมจัดการให้นะครับผมผมขออย่างเดียวนะครับ ลูกค้าเก็บใบรับประกันไว้ให้ผมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะใบรับประกันผมก็จะแนบให้ในกล่องนะครับ ผมขอตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าไปแกะเครื่องนะครับ อย่าไปแกะทำโน่นทำนี่แล้วพอพังแล้วส่งกลับมาให้ผม อย่างนี้ไม่โอเคเลยนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมกันมากนะครับ สวัสดีครับ